สวัสดีครับร้าน Classic Ride นะครับ วันนี้ก็ปิด job นะครับ ลูกค้านำรถเดิมๆมาให้แต่งทั้งคันเลยนะครับผมจากสภาพรถเดิมๆนะเพิ่งออกจากศูนย์นะครับขับไม่กี่ร้อยโลนะครับ วันนี้ผมจะพาชมนะครับ ว่าทางร้านติดตั้งอะไรไปให้บ้างนะครับ มีชิวหน้า touring นะครับ อย่างแรกนะครับผม เปลี่ยน handlebar นะครับ ให้สูงขึ้นขับสบายยิ่งขึ้นนะครับ พร้อมชุดสายสแตนเลสของระฆังทองครับ ไล่ลงมานะครับ มีการ์ด oil สแตนเลสตัว R ครับ แล้วก็ติดตั้งกันล้มบนครับ ติดยางหุ้มโช้คครับผม ของแท้ศูนย์สวยๆเลยครับ แล้วก็มีกันสะบัดนะครับ ตรงรุ่นพร้อมขาจับครับ ลูกค้าท่านนี้นะครับ ติดตั้ง ชุดเยื้องพักเท้าคนขับนะครับ ให้ขับสบายยิ่งขึ้นนะครับ เวลายกขาเวลาขยับรถนะครับ ก็ไม่ติดขากางเกงนะครับผม ไล่ไปเรื่อยๆเลยครับมีปลายท่อบวกของ AEW นะครับ เสียงทุ้มๆแน่น ๆ นะครับ ลูกค้านำ rack ข้างมาให้ติดตั้งด้วยนะครับ นำเบาะมาให้ติดตั้งนะครับ แล้วก็มี rack ท้ายคุณภาพนะครับ แบบใหญ่นะครับ สามารถติดกล่องได้ เดินทางได้สบายๆเลยครับผม โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณลูกค้าที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับสำหรับวันนี้ไว้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ